ก้านยาว2 ปีใช่ไหมครับ
อันนี้เอ๊ะนี่นกกระจิบหรือไหน นี่นกกระจิบนี่หลงนี่หลง
นกกระจิบก็มีหลงก็มี
นี่หลง นี่นกกระจิบ มุมนู้นครับต้นเดียว
อืม
แล้วก็
ครับ
อันนี้เนื้อสีแดง2ต้นใบไม่เหมือนเขา ปีละ2ครั้งแต่ยังไม่ได้กินมากหรอก
อืมอืมอืม
ครับแมนอันนี้
อืมอืม
นกกระจิบ อันนั้นพวงมณี
ครับเครื่องดีเอ๊ะเดี๋ยวผมขออนุญาต เหน็บไมค์สักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เนี่ยไม้ไหนผม
เนี่ยเหน็บไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเสียงจะได้เข้าตัวนี้ด้วยครับ
แม่นบ่
แป๊บหนึ่ง
บ่เก่งคือผู้เฒ่าดอกเพราะว่าผู้เฒ่าคนเก่ง
อ่า หรือครับ
อันนี้หลงประมาณ50กว่าลูกนี่พวงมณี
โอ้หลง 50เลยเหรอครับ
ใช่ปีที่แล้วนี่ออก100กว่า
อืม
100กว่า ปีนี้น้อยก็คือ20กว่าลูก
ครับ 20กว่าลูก
ครับ
แต่ก็ราคาดี
ราคาดี
อ๋อ
แป๊บเดียวหมดกว่าไวกว่าหมอนทองอีก
โอ้ขายดีกว่าหมอนทอง
อันนี้แดงอินโด
ไหนครับแดงอินโด
นี่เนื้อสีแดง
อันนี้แดงอินโด
ครับแดงอินโดเป็นปี
อันนี้เป็นลูกได้ยังครับเนี่ย
ย่าง ออกดอก2ครั้งแล้วแต่ก็ร่วงหมด
อืม
นี่แดงอินโดปีละ2ครั้ง
อืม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 
ครับแม่น
สวย
ที่พาออกมาแล้วมันเป็นแดงๆนะใช่
สวยสวย อ่าสีแดง อ
อันืนี้ก็คือ
ม
อะไรก้านยาวนี่ได้8ลูก
ก้านยาว8 ลูก
นี่ก้านยาว 8
โอ้โหกี่ปีครับเนี่ย
ประมาณ 4-5 ปีแล้ว
4-5 ปีต้นใหญ่ต้น
เพราะว่าเอามาครับใช่เพราะว่าเอามา
อ๋อเป็นแก้วเยติอยู่
เสพเอามายอดมาเสียบเอา
ครับอ๋อ
นี่แหละไม่ขอขาย
อันนี้เหรอครับก้านยาว
ใช่ใช่ก้านยาว
อ๋อ โลเท่าไหร่นะครับ
อร่อย โล400
400 400ไม่พอขาย
400ไม่พอขายวิ่งใส่กัน
โอ้โหสุดยอดเลย
บางคนมาบ่อยไม่บ่อยก็ มาทุกวัน
มาทุกวัน <laughs> ว่ามาเขียนชื่อไว้
มาทุกวัน มาทุกวัน
<laughs> กลัวคนอื่นเอาไปก่อน <laughs>
เรา ก็โอ้ย
โอ้สุดยอดเลยครับเดี๋ยวถ้าในใจลึกๆถ้าเริ่มปลูกใหม่ในกรณีที่ว่าราคาดีอย่างเงี้ย
แล้ว
คิดอยากจะปลูกอะไร มากที่สุดตอนเนี้ย ในเมื่อเห็นความต้องการ
ก็ถ้ามีงบประมาณอะไรก็จะลงทุเรียนหมดอ่ะ
ครับทุเรียนพันธุ์อะไรครับที่
ที่มาสอนตลาดนี่ก็
คิดไว้ในใจ
จะเป็นหมอนทอง
หมอนทองเนาะ
หมอนทองบ้างหลินหลงบ้าง
ก็ รวมๆกัน
ใช่ครับ จะได้มีหลายๆพัน จะได้มีโอ้อยู่ที่นี่ไม่10
อ๋อ
กว่าพันนะมีทั้ง
10 สายพันธุ์
ทองลาบู
อ๋อทองลาบูอ๋อที่เห็นครับ
ขาว ยาวลิ้นจี
ครับ
หลินหลงก้านยาวหมอนทอง
ลินลงเก้าก้านยาว
มันเยอะ
หลายอย่าง
ไปดูอีกแปลงนึงนะครับเดี๋ยวพาไป
ที่ไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ฝั่งโน้น
โอ้เดี๋ยว
นี่สมบูรณ์
ใบสมบูรณ์มากๆเลย
ที่สุด ใช่
อืม โอ้สุดยอดเลย
ตัวให้ผู้เฒ่าไม่มาผมบอกคอยเก่งหรอก
ครับ เลยครับ
เดี๋ยวจะพาไปอีกแปลงนึง
ต้นดี ครับ
อ่ะ
อายุประมาณกี่ปีครับอีกแปลงหนึ่ง
3 ปีหน่อยๆ3 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่งเอ๊ะเจ้าของได้อันนั้นไหมครับ
ครับ ได้
ได้ชิมไหมครับแต่ละสายพันธุ์ที่มีอยู่นี่
ชิมหมด
แล้วอันไหนที่คิดว่า รสชาติประทับใจมากที่สุด
นี่ ก้านยาว
เป็นก้านยาวหรือครับ
ก้านยาว
อื
ที่
ม อร่อย
อร่อย
ถ้าเทียบกับหมอนนี่เป็นไง
ชิดซ้าย
ชิดสายเลย <laughs> แล้วแต่คนชอบเนาะ
แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบหลงบางคนก็ชอบหลิน
อืม
บางคน
หลงกับ หลงกับก้านยาวนี้มีรสชาติแตกต่างกันมากไหมครับ
มันมีเอกลักษณ์คนละอย่าง
คนละอย่าง
คล้ายๆไอศกรีมหลายรสไงมันจะมันๆนุ่มๆอันนี้ปีแรกได้ประมาณ2
อ๋อ ครับโอ้โหไม่น่า
ต้นก็เกือบ300 ลูกปีแรกๆ
เกือบ 300ลูก
ถ้ายังไม่ตัดยอดนะสูงใหญ่
อืม
ไม่พอขายออกทุ
อืมอืมอืมโอ้โห
กรูขุมขนออกทุกตา
ครับอือฮึ
เต็มไปหมด
แล้วตอนออกนี้ได้ไป
ตัด
อะไรนะอ๋อปัดเหมือนกัน
ใช้ไม้กวาดปัดตอนกลางคืนดอกเขาจะหอมนะ
อ๋อปัด เวลากลางคืนใช่ไหมครับปัดนะ
กลางคืนนี่มันตั้งแต่6 โมงถึง3 ทุ่ม
อ๋อ
ถ้าหลังจากนั้นก็คือไม่ติดเลยมันเอาแต่หัวค่ำ
อ๋อเหรอครับ อ๋อๆต้องหัวค่ำ
แต่อาศัยผึ้งอาศัยผีเสื้อมันจะมีช่วงเช้าแต่เรามาช่วยกลางคืนก็คือเอาไม้กวาด
อ๋อ อืม
ทาง ธรรมดาเขาเรียกอะไร
ครับ
ไม่ใช่ก้านมะพร้าวนะธรรมดา
เออ คือไม้กวาดอ่อน
มาปัด ไม้กวาดอ่อนได้
ครับ
มาปัด
อ้าวแล้วดอกมันไม่หล่นเหรอครับหรือทำบางๆเบาๆอ๋อค่อยๆทำ
ทำเบาๆมีวิธีทำอยู่ ใช่ครับ
ประมาณนั้น
จะมาถ้าเริ่มออกดอกมาทุกวันครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเมื่อแหละ
อ๋อ แล้วที่ปลูกวิธีทำดอกทำลูกทำอะไรต่างๆนี้ได้ศึกษาจากที่ไหนครับไปเรียนที่ไหนมาครับเนี่ย
ก็
เพราะว่าเพชรบูรณ์เรายังไม่เคยมีนะครับไม่มีครับสวนนี้น่าจะเป็นสวนแรกด้วยครับ
ไม่มีครับไม่มีก็คือว่า ใช่ ก็ประมาณไอ้ลูกลุงไปอยู่ปากใต้เป็นคนค้าขายทุเรียนมา10 กว่าปี
อ๋อ
แนะนำ ถนนคนหนึ่งเป็นคนใต้
เหรอครับ
พอด
อืมก็เลยมาแนะนำ
ี แฟนเขาเสียเขาก็ไม่มีแฟนเขาก็เลยเอา พี่ชายลูกพี่ลูกน้องไปอยู่ด้วยก็เป็นลูกน้องประจำไปไหนไปด้วยกันแต่แฟนเขาเสียแล้วล่ะ
ครับ ครับ
พอเกษียณก็เสียมาอยู่
อืม
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานช่วยเขาก็มาแนะนำให้วิธีปลูกอย่างนี้นะอาวิธีทำอย่างนี้นะอาเขาก็จะมาบอก
ครับ อืมๆๆๆอืม ไม่น่าดูเหมือนมีองค์ความรู้ตั้งแต่5-6ปีย้อนหลังเลยเนาะตั้งแต่ทุเรียนยังไม่บูมนะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่ทุเรียนไม่บูม
พอ
ก็เพิ่งมาบูมตอนช่วงโควิดนี่เอง
ใช่ครับใช่
ครับ บูมมากเลย
ไม่อยากให้ใครรู้แต่ว่าไอ้เกษตรตำบลกับเกษตรอำเภอก่อนที่เขาย้ายไปเขามาดูแล้วเขามาสัมภาษณ์
<chuckles> ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ลงใน YouTube เขาตัดต่อเรียบร้อยก็พิมพ์คำว่า
อ๋อ ครับอ๋อ
หลงน้ำก้อจะมีพ่อ
อ๋อ ครับ
ถ่ายตอนประวัติทำไมถึงปลูก
ครับ
แล้วอะไรถึงปลูกประมาณเนี้ย
อืม
ผมเป็นคนดูแลตัดหญ้าบ้างฉีดยาช่วยลากสาย
อือๆๆ ครับ
ทำความสะอาดอะไร
อืม ครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะเป็นปุ๋ยเป็นยาอะไรเนาะ
เอ๊ะมันเยอะนะครับได้
ขอดูได้ไหม เหรอ เผื่อได้ เอาไปเป็นตัวอย่างบ้างเนาะ
ครับ
ผมเห็นใบมันนิ่มนะครับใบนุ่มแล้วก็ใบใหญ่ใบเขียวดีจัง
อ๋อไปใช่ใช่ครับใช่
นะครับ
เยอะไม่รู้อะไรปุ๋ย เป็นเขาแก้วเป็นเขาแก้วเป็น
นี่ครับ อ๋อเป็นเขาแก้ว
ส่วนมากจะเป็นยาล่านะครับยาล่าเยอะ
เป็นตาเขาแก้ว
ยาล่าสูตร
อ๋อยาล่า16 16อ๋อ 15 15ก็มี
16 15 15 ใช่มีปลานิลทองมีฮะ
โอ้ยา ปลานิลทองโอ้หลากหลายเลยครับ
เยอะเยอะมาก
อินทรีเขาแก้ว555
อันนี้ก็16
อันนี้ก็16ยาล่า
อันนี้16
มีหลากหลายเนาะ
ครับเยอะ
หลากหลายมากเลยปลานิลทองก็มี
นี่ ก็เป็น
ส่วนมากก็จะเป็น ยาล่า
นี่
2577
ใช่ครับ แล้วก็มีก่อนจะได้ลูกปุ๋ยหวานก็คือ8830
ครับเป็นสูตร อ๋อ 8830
นี่ ใส่ตอนเขา
ครับ
กำลังโตแล้วจะให้ความหวานเพิ่มขึ้น
ครับใช่ครับโอ้
มันเยอะผมทำไม่ไหวหรอก
โอ้เยอะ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 จริงๆเยอะหลากหลายยี่ห้อหลากหลายสูตรนะครับเป็นมืออาชีพจริงๆครับ
ยังไม่มืออาชีพครับยังสมัครเล่นอยู่
ครับ ครับ แล้วประเภทฮอร์โมนล่ะครับ
ฮอร์โมนก็อยู่กับนู่นอยู่กับพ่ออยู่ตรงโน้นมันเยอะ
อยู่ข้างใน
ค่าหญ้าค่าหญ้า
ล็อกกุญแจหรือเปล่าอันนี้ยาฆ่าหญ้า
ใช่ครับ
เดี๋ยว
มันรู้เยอะมากจริง
โอ้โหสุดยอดเลย
ๆอยู่บ้านสวนมันเป็นอย่างนี้เราโลกหน่อย
ครับครับเป็นเรื่องปกติครับ อุปกรณ์เยอะครับอุปกรณ์สวน
อันนี้เตรียมจะปลูก
ครับ
หมอนทอง
อันนี้หมอนทอง
ใช่น
อ๋อี่
ก็ให้เขาแตกใบแก่ก่อนถึงจะปลูกถ้าแตกใบอ่อนเขาจะตาย แต่บางคนเอาลงเลยตายทำไมถึงตายเพราะว่าเอามาพรางแสงแล้วก็ให้เขาแข็งเหมือนกัน
อืมครับ ตายใช่ไหมครับ อืม ครับ
ให้แข็งแรง
ให้เขาปรับสภาพเนาะให้เขาปรับสภาพโอ้เยี่ยม
ใช่ใช่ครับ มันอันนี้
โอ้ถือว่าสวยงามครับนี่
ก็ประมาณ 50 ลูกแหละต้นนี่หมอนทอง
ข้างๆก็เป็นคลอง เดี๋ยวแป๊บนึงนี่หมอนทอง 50 ลูก
หมอนทองสมบูรณ์
โอ้โห6 ปี 5-6ปี
ไม่รู้อะไรของแกเต็มไปหมด
5-6 ปีมีกิ่งกระโดงมียอด2ยอด
เยอะมาก
อือหือ
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
โอ้โหเปิดคลังนะครับ วันนี้จะพามาเปิดคลังครับ <laughs>
นี่ครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรเต็มไปหมด
โอ้ เปิดคลัง อันนี้ใครเป็นคนแนะนำอะไรบ้างครับเนี่ย
พ่อบ้างตำราบ้างอาลุงป้าอะไร
โอ้โหคิงท็อป คิงท็อป แคนบอม
ไม่รู้สารพัดอ่ะ
สตีมเฟก โอ้โหก็อะไรเนี่ยคอนแฟนฟิน
อะไร
ยูนิเบนเอซีโอ้โหซื้อเป็นแสนครับ <laughs>
นี่ก็ปุ๋ยทางใบแล้วเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย เฟนโฟพาทินนะครับ
เยอะมาก
อันนี้ก็ยาล่า
งานละ
แอปซ่า สา โอแลมดาไซฮาโลทิน โจกี้ โคไล โอ้โหไม่หมดประเทศเลยครับแล้วมาอยู่ตรงนี้ <laughs> แพ็กเกจติน เหมือนกับบริษัททำเองเลยนะครับนี่ ไวมิกเซอร์ โอ้ซูเปอร์ ไคโตซาน โอ้มีทุกอย่างเนาะมีทุกอย่างเลยเดี๋ยวดูโอ้คิงพาวเวอร์ก็มีทุกอย่างอยู่ใน
สารพัด
YouTube ครับ ซื้อตามไม่ไหวครับ ซื้อตามไม่ไหว
เยอะจริง
นี่
เสีย
ครับอาราโจ โอ้ปลานิลทองสาหร่ายทะเล มีเพียบ โอ้ โอ้เป็นแสนครับ
<laughs> สารพัดไม่รู้อะไรเป็นอะไรเต็มไปหมด
ราคาเป็นแสนครับ <laughs> กำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงมีหมด ครับ
ครับ
โอ้โห เพียบเลย
เพียบเลยไม่รู้
ข้างล่างก็มี
อะไรบ้างเต็มไปหมด
เยอะแยะ ครับ
มันอยู่ใกล้ไม่ค่อยได้แพ้ผม
ครับ ใช่ครับ
สู้ไม่ค่อยไหว
อะไรดีๆมีหมดครับ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย <laughs> ที่บอกว่าซื้ออะไรนะขายทุเรียนได้แสนสองแสนในซื้อยานี่พอดีครับ
ศู นย์รวม
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบ นะครับ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับ
เปิดทางมาดูเลย
ยาเป็นโกดังครับ <laughs> ยาเป็นโกดัง
เปิดทางมาดู
ก็เลยไม่รู้ที่ว่าใบเขียวใบงามมันเป็นเพราะขวดไหนนะครับ
เยอะจริงๆไม่ทราบจริงๆอันนี้สมบูรณ์นี่สมบูรณ์
<laughs> ไม่ทราบครับ ดูเอาเองวิเคราะห์เอาเองก็แล้วกัน ครับอันนี้สมบูรณ์มากเลย
สมบูรณ์สมบูรณ์
ครับ
สมบูรณ์จริงๆอันไหนตายแล้วก็เสริมนั่นแหละ
ครับผม ครับ เอ๊ะมันเป็นยอดอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไร
มัน น่าจะเป็นเพี้ย
หรือมันท้าทายยา
น่าจะเป็นเพี้ยลงเจาะใช่ครับเพี้ยหรือว่า
<laughs> ท้าทายยาเป็นเพี้ยลง
น่าจะเป็นเพี้ยเจาะ
เพี้ย
มันจะมาไข่ใส่
ครับอ๋อวางไข่
มากลางคืนวางไข่ใส่มันก็จะเป็นหนอนหนอนแล้วก็เจาะหากัน
ลง
อย่างเงี้ยครับมันแก้ยากพอเริ่มจะมีอาการเหมือนคนไม่สบายครับ
ใช่ครับ
นี่มันไม่บอกเป็นคนไงครับ
ใช่ใช่ใช่
เขาจะสลัดใบบ้างเอ๊ะ
สลัดบ้าง
ถ้าสมบูรณ์เขาจะเป็นแบบนี้
ครับ
ไม่สมบูรณ์เขาจะเป็นแบบนี้
ใบมันจะหนาเนาะใบใหญ่ใบหนาใบเขียวใบนิ่มใบมัน
ใช่ครับ ซึ่ง ใช่ครับใช่ ตอนนี้สมบูรณ์หมดเลย
แต่ฉีดยานี่ฉีดพร้อมกันทั้งหมดไหมครับ เนี่ยใบหนาใบนี้ดีนะ
ครับ ผมก็ไม่รู้เวลาแกฉีดก็
เนี่ยใบดีจัง
ครับ
เพียบเลย บอกไม่ได้ว่าเป็นขวดไหน <laughs> เป็นโกดังครับ <laughs> เดี๋ยวว่างๆจะมาหาคุยกับพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมบอกจริงๆอุปกรณ์การฉีดยาอยู่ฝั่ง ใช่ใช่ครับครับ
ว่าเป็นพัน <laughs> ว่า
สารพัดจำไม่ค่อยไหวสู้ไม่ไหว
ครับในหนึ่งโกดังนี่ต้องใช้ขวดไหน <laughs> ขวดไหนสำคัญที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับ
นี่อุปกรณ์การฉีดยาครับ
อุปกรณ์การฉีดยาระบบน้ำถือว่าโอเคเนาะวาง
ครับครับ
อันนี้ระยะห่างเท่าไหร่ครับกี่เมตร
แต่ก่อนมัน9 คูณ 9อันนั้น
9 คูณ 9แล้วก็มาปลูกสับหว่างด้วย
ใช่แต่ก่อนเป็นส้มโอ
อ๋อ เป็นส้มโอ
เอาส้มโอพ่อก็ไม่ใช่คนแถวนี้หรอกคนชัยนาทมารบเขาค้อก็เลยมาเจอแม่ที่นี่
อ๋อ ครับ ก็เลยมาลบกับทุเรียน
มารบกับบินอยู่บนฟ้า
<laughs> ลบกับทุเรียนต่อ
ตลอดชีพบินอยู่บนฟ้าตลอดทำทุเรียนเป็นลูกได้จนเพื่อนแก
ครับ
โอ้ยไม่เชื่อมึงทำได้มึงมาดูสิพ่อ
เก่งเก่งครับ
มาดู
เป็น
อ๋อไอ้ช้างว่ะบอกใจ
ครับเก่งถือว่าเป็นส่วนแรกครับของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเนี่ย
<laughs> บินอยู่บนฟ้ารบ เหมือนนกอ่ะ
ใช่ครับ
มาเจอกับแม่ที่หล่มสักก็เลยติดลมไม่ใช่คนแถวนี้คนชัยนาท
ครับ ครับคุณชัยนาท
มารบเขาค้อ
ครับสุดยอดเลย
ไม่มีใครมารบมีนักบินเก่งพ่อก็คือกับเพื่อนสองคนที่กล้าบินแถวนี้เพราะมัน
ครับ ครับ
สกคแต่ก็มันเยอะ
ใช่ครับ
ผมก็อดีตทหารแต่ว่าไม่สบายเขาก็เลยให้พักผ่อน
ครับ อืม ครับ อืม
ก็พอได้กินได้ใช้
ครับ โอเคโอเค งั้นก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่
ครับเดี๋ยวมีโอกาสคุยกับพ่อกับแม่ไม่เป็นไรผมจะเรียก
เสียสละเวลา ครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวก็จะได้มาคุย <laughs> อารมณ์ดีมาก
ผมจะรีบไปรำวง
<laughs> ครับพอดีฝนกำลังจะตกนะครับมืดครึ้มมาแล้วนะครับนะ
ใช่ ตั้งเขาแล้วเข้ามาคน
ตั้งมาแล้วลงเม็ดแล้วด้วยครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยไปดูสวน
มาแล้วใช่ใช่ อีกแปลงหนึ่ง
ที่ว่าอีกแปลงหนึ่ง
ครับ
ยังไงอยู่ใกล้ๆถนนเดี๋ยวผมมาอีกครั้งนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดี